สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องเจ็ดสีร่วมกับนครหลวงโปรโมชั่น พาผู้ชมมาที่เวทีชั่วคราวโรงเรียนวัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อชมการถ่ายทอดสดมวยโลกในศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกโครงการบ้านสวนสำหลันมหากุศลโดยมีการชกชิงตำแหน่งแชมป์ WBC เอเชียในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทระหว่างรองแชมเปี้ยนชาวไทยกับรองแชมป์ชาวฟิลิปปินส์เป็นคู่เอกวันนี้แต่ว่าคู่แรกจะได้ชมต่อไปนี้ เป็นการวัดพลังกำปั้นของดาวโรจน์ของนักชกไทยก่อนก้าวสู่แชมป์ในเร็ววันนี้คู่นี้ชกกัน6ยกระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดงแชมป์ของ WBC เอเชียในรุ่นฟลายเวท เป็นนักชกชาวไทยชั่งได้120 ปอนด์นะครับ นวพล ศ.รุ่งวิสัย นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินรองแชมป์ชาวอินโดนีเซียชั่งได้120 ปอนด์เท่ากันเฮริก บาลองโซ ก่อนการชกของมวยคู่นี้นะครับประธานจัดการแข่งขัน จะได้มอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน5แห่งดังนี้เริ่มจากโรงเรียนวัดพระพุทธฉาย เรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญประธานเลยครับเรียนเชิญประธาน ขอเรียนเชิญประธานคุณณัฐการเลยครับมอบเลยครับ ท่านแรกนะครับก็รับเลยนะครับโรงเรียนวัดพระพุทธฉายครับต่อไปก็เรียนวัดเขาจำปาเทียนราชอุทิศ ตามมาด้วยโรงเรียนวัดโคกหนามแท่ง โรงเรียนบ้านป่าไม้พระฉาย โรงเรียนอนุบาลดงมูลเมืองน้อยนะครับ วันนี้ทั้ง5แห่งนะครับ ทางประธานจัดการแข่งขันนะครับคุณรัฐการวันนี้เป็นผู้มอบทั้ง5แห่งให้กับโรงเรียนช่วงนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วชมการชกของมวยคู่แรกได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับ บริษัทนครหลวงโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดนะครับ ศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลก โครงการบ้านสวนสามหลั่นมหากุศล สดจาก สนามโรงเรียนวัดพระพุทธฉาย ซึ่งอยู่ในเขตตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ คู่แรกนี่ต่อยกันที่น้ำหนัก120 ปอนด์นะครับ แชมป์ของ WBC เอเชียชาวไทยก็คือนวพล ศ.รุ่งวิสัยนะครับ กางเกงเหลืองแถบแดงนั่นแหละครับอุ่นเครื่องกับนักชกจากอินโดนีเซีย เฮลิกบาลองไซ เริ่มแล้วนะครับคู่แรก
ก็เป็นผลงานของนครหลวงโปรโมชั่นนะครับคุณสุรชาติพิสิทธิ์พุทธินันท์ บนเวทีผู้ชี้ขาดอาจารย์ชัยนาทหารวิเศษนะครับครูชำนาญการพิเศษ จากโรงเรียนสิงห์สมุทรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซ้ายกับขวานะครับคุณสายชัยครับ
วันนี้นวพลนะครับเจอกับมวยเก่าครับเฮนริกบารองไซวัย30 ปีนะครับ ยืนชกชนะ37นะครับแพ้14เสมอ6นะครับ เดินทางมาชกที่เมืองไทยหลายครั้งนะครับเป็นมวยเวทใหญ่นะครับ118 115นะครับ เจอกับนวพลที่เราเป็นรองแชมป์โลกตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของ WBC นะครับในรุ่นฟลายเวทครับ
ต้องละเอียดหน่อยนะครับมวยซ้ายกับมวยขวา เบียดเข้าหาเลยครับทางด้านของนวพล แฟนๆเนืองแน่นเลยนะครับพี่น้องชาว จังหวัดสระบุรี ดูครับดูจังหวะออกหมัด ไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วครับทีมงานของนครหลวงโปรโมชั่น สั่งหินมาทั้งนั้นครับคุณสายชัย
ตัวนี้นี่ของแข็งเลยนะครับก็ดีกรีเป็นอดีตแชมป์พาบ้าด้วยครับสำหรับด้าน บารองไซนะครับ มีจังหวะเอาแล้วครับมาเริ่มทักทายครับนวพล จอมน็อกอยู่แล้วมาเสียงปลุกเร้ามาเลยครับ โอ้โหเอาเว้ย
เอาละครับอย่างนี้ไม่ต้องรอนานครับ
ฮะ
พี่น้องชาวสระบุรีนี่ติดเครื่องเร็วครับเรื่องของกำปั้นรางวัลพิเศษมาแล้วครับคุณยายทัศน์ครับ
บูลสุขอนันตธรรมนะครับเฮบุง ประธานบริหารห้างสรรพสินค้าสุขอนันต์ปาร์คสระบุรีอาชีพเลยนะครับ น็อกหรือไม่น็อกครับผู้ชนะ 3,000 เต็มๆครับรับไปทุกคู่
มาในถิ่นในบ้านเฮียบุ้งนี่ไม่อัดฉีดไม่ได้ครับนายห้างเชิดชัยก็ยังมีตามมาอีกต่างหากครับเดี๋ยวดูครับจะออกหัวหรือก้อยยังไงครับ โอ้ทำท่าจะเดือดตั้งแต่ต้นๆแล้วครับปลายยก10 วินาทีเอาละครับนวพลเร่งเลยครับ อย่าประมาทนะครับโอ้โหเหมือนจะเอาใจแฟนๆครับ
แม่นี้
พักชมโฆษณาสวยๆ รู้แล้วใจเย็นๆเวลาก็2 ชั่วโมง เดี๋ยวดิมวยเพิ่งยก
กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ
จะให้ รู้ใจไม่ต้องห่วง
ในช่วงแรกของการถ่ายทอด ขอบคุณบริษัทเครื่องดื่ม M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150 ประกันชีวิต AIA บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโฟมล้างหน้าพรีมโนบุลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดช็อคอัพรถยนต์พารากอนรถยนต์มิตซูบิชิ ยกที่2ครับ
วันนี้เสียงเชียร์นี่เชียร์กันเยอะเหลือเกินนวพลเร่งเครื่องเลยนะครับ ลุยน็อกเลยเอาใจแฟนๆครับเป็นจอมน็อกเอาท์อยู่แล้วครับนวพล หัวเจ้าวัดนะครับ ดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของนครหลวงโปรโมชั่นตอนนี้ครับ
ต้องบอกว่านาทีนี้นครหลวงโปรโมชั่นขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับคิวต่อเนื่องเลยครับ21 พฤศจิกายนก็ศึกเดียวกันนี่แหละครับ M150 กำปั้นสถานโลกมหากุศลคืนความสุขแก่ชาวหนองแซงครับมีจ่าสันหนองแซงครับนายกเทศมนตรีตำบลหนองแซงให้การสนับสนุนมานั่งลุ้นนั่งชมอยู่ด้วยคุณสัญชัยคุณชัยทัศน์ครับ
เดือนหน้าก็มีนะครับ 10นะครับ10
ครับ
ตุลารู้สึกจะแถวราชบุรี
โอ้โห ดูครับนี่ครับมวยคุณภาพอย่างนครหลวงโปรโมชั่นต่อยแล้วต้องอย่างนี้ครับ
โอ้โหกาดหมายกึ่งต่อยกึ่งศอกนะครับบอลลไซ
แหมจะทนได้ไหมครับบารองไซ
อาจารย์ชัยนาทเตือนหน่อยนะครับเรื่องของการจังหวะหนีบหมัด
วันนี้ดูครับสอบผ่านไหมนะว่าพลจะน็อกบารองไซได้เพราะว่า ส่วนใหญ่และยากครับที่ใครจะมาน็อกบารองไซ โอ้ยดูครับเอ้าลุยเข้าไปอีก แม่ โอ้โห ลุยสุดยอดถูกใจครับ
เร่ง วันนี้เร่งเกมเป็นพิเศษนะครับ สำหรับนวพล โดนนี่หมัดอีกแล้วครับ โดนนี่หมัดอีกแล้ว ยกสองกลางยกแล้วนะครับ น็อกได้ก็ คุณเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับเสือ11ตัวจะมอบ 3,000 ศูนย์การค้าสุขอนันต์ปาร์คอีก 3,000 นะครับตรงนี้ 6,000 แล้ว มาเต้นอีกครับ
ก็เข้มข้นนะครับเปิดหัวด้วยนวพล เดี๋ยวตามด้วยศรีสะเกษ โอ้โหดูครับบารองไซไม่กลัวนะครับพักก่อนครับหมดยกที่2
ชมภาพช้าซะก่อนนะครับ ก่อนจะถึงยกที่ 3 กับคู่แรกในการถ่ายทอดสดศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกโครงการบ้านสวนสามหลั่นมหากุศลขอบคุณท่านรองประธานจัดการแข่งขันครับพันจ่าอากาศเอกกันตพัฒน์เสตพันธ์ ยก3แล้วนะครับ มุ่งมั่นเหลือเกินครับนวพลในขณะที่บาลองไซก็ กะ ไว้ลายอินโดวันนี้ครับ
ครับอย่างนี้ถือว่าถูกตลาดครับ มวยสากลบ้านเรามีให้ชมเกือบทุกวัน มันต้องจังซี่ครับถึงจะสะใจอ้าวแล้วครับดูครับแลกเลยครับนวพล ไม่มีถอยหลังแล้วนะครับ
คือต่อยสไตล์นี้
โดนเป็นโดนครับ
สไตล์ ไทยชอบนะครับ โมแต่เต้นโมแต่ รอจังหวะนี่มันไม่ได้ใจครับ
รุกดีรับต้องเนียนตาด้วยนะครับเอาละครับละเอียดนะครับนวพล ค่อยๆเลาะไปเรื่อยตัดชายโครง ย่อให้เตี้ยให้โหลดลงมาครับคุณสารชัย
โอ้โหดูครับพยายามเล่นลำตัวเพราะบาลองไซนี่น่าทนนะครับเอาละครับบาลองไซยังโต้มาอ้าว นพลก็ไม่กลัวครับพลังหมัดของบาลองไซ ว่าที่กลางเวทีเลยครับ บาลองไซขยับออกมานวพล ไม่กลัวครับโยกเข้าไปเลยครับโชว์ความดุ
ค่อนข้างจะเก่านะครับบาลองไซเอาใส่ร้าย
ตัวเก่ามากนะฮะ
เอาซ้ายเอียงเข้าหาครับ ยกซ้ายเก็บกระโดงคางเอาไว้
พูดถึงชั่วโมงบินบาลองไซเหนือกว่านวพลแน่นะครับ
ใช่แล้วดูจังหวะนั่งเชือกเด้งเชือกครับคุณยายทัศน์เส้นที่สองนั่นแหละครับดูครับความของเกมของบารองไซไม่ธรรมดาทนได้ทนไปครับ
เขาต่อยลำตัวได้ดีนะครับยกนี้ นี่แหละครับเป้าใหญ่แล้วขึ้นบน ล่างสองบนหนึ่งโอ้โห ชุดนี้ดีครับ นี่เป็นยกที่ดีของนวพลแล้วครับ เชื่อว่า บาลองไซมีแผ่วแน่ครับถ้าเจอหนักๆ
โอ้ต่อยแล้วได้ลุ้นได้ไซเลยครับอย่างนี้ เอาครับใครดีใครอยู่ครับซ้ายกับขวาต้องแม่นจริงๆนะครับ ขณะที่บาลองไซนั้นดึงเกมมีจังหวะผ่อนสั้นผ่อนยาวแล้วดูครับพอจังหวะฉายก็ฉายคืนใกล้ๆ
เข้าสู่ปลายยก3นะครับมาพลิกเหลี่ยม ถือโอกาสพักไปในตัวกรรมการให้ขึ้นมาครับ สู้ต่อครับใกล้จะหมดยก3หมดยกพอดีครับ ภาพช้ายก3นะครับ นวพล ส.รุ่งวิสัยกับเฮนริก บาลองไซผู้อุ่นเครื่องจากอินโดถือว่าเป็นยกที่ดีนะครับยกที่แล้วยก3ขอบคุณบริษัทมาสแลบจำกัดผลิตภัณฑ์พาราแคป มาสบามบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดมาโนดักแฮร์บริษัทห้างยาตราเสือ11ตัวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำตราเสือ11ตัว สูตร11ยากระแสเส้นตราหัวเสือยาน้ำแก้ไอตราหัวเสือสูตร11และสบู่ TG11 ตราเสือ11ตัว
โอ้แน่นเลยครับยกนี้ออกมาซ้ายเคาะลำตัวนะครับแล้วก็มีขวาเติมเต็มกกหู ยืนใกล้ๆนะครับหัวไหล่ซ้อนหัวไหล่นะครับทางด้านของนวพล บาลองไซโดนหนักเหลือเกินครับ ดูครับจังหวะย่อลงเอาก้นนั่งบนเชือกเส้นที่สองแล้วเด้งตัวขึ้นมาครับคุณสันชัย
โอ้โหนี่แต่เขาตัวใหญ่นะครับมวยเวทใหญ่ครับ118 120นี่ชกได้สบายวันนี้มาเจอกับนวพลนะครับที่มวยเวท112ครับ เจ้าลงนี่ต้องเน้นลำตัวครับแต่ดูความเก๋าครับเก๋าจริงๆครับมาต่อยที่เมืองไทยเป็น10 ปีแล้วครับบาลองไซเนี่ยคงจำกันได้
ถือว่าผ่านนักชกของเรามามากมายหลายคน ไม่ง่ายนะครับที่จะน็อก ดูท่าทางจะยืดเยื้อ เพราะกำหนด6ยกนี้ยกที่4แล้ว ความเก๋าของบาลองไซครับ นี่แหละครับผ่อนนะครับผ่อนหายใจแล้ว โอ้ยหมัดบนนี้น่าจะลงครับ
เก๋าไม่เก๋าไม่รู้ครับพอโดนหนักๆนี่แกยืนซบเลยนะครับให้ระยะเส้นทางของ ความยาวของหมัดนั้นแคบลงครับ ดูว่ากระตุกหัวไหล่เป็นหรือเปล่านวพลอ้าวแล้วครับใกล้ๆต้องงัดต้องหงายขึ้นนะครับมวยทรงนี้ ระบบหายใจเริ่มจะมีปัญหาแล้วครับบาลองไซแต่ว่ายังมีสวนมีโต้ครับดูครับ โอ้ยสายเม็ดนี้เข้าครับมาเป็นชุด แล้วเชิญชวนด้วยครับโดนแล้วเชิญชวน
ก็เชื่อตัวเองว่าทนไหวนะครับ1 2 3หมัดครับ อย่าครับใช้หัวไหล่กระแทกแล้วนะครับ ดูแท็กติกของเขา
เป็นมวยที่เก๋ามากนะครับบารองไซ การได้ชกกับบารองไซถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของนวพลเลยครับ เจอความเก๋าเจอโอ้ยนี่ครับแม่ตัวงอเลยครับบารองไซ ยังไม่ยอมลงครับ หลายยกแล้ว
ปลาย ยกที่ 4จำนวนหมัดลูกเน้นนั้นเราทำได้ดีครับหมด ภาพช้ายก 4นะครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสด สดจากโรงเรียน วัดพระพุทธฉายครับ อยู่ ที่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรีนะครับ ขอบคุณท่านรองประธานจากการแข่งขันในคราวนี้ด้วยนะครับพันจ่าอากาศเอกกันตพัฒน์เสตพันธ์นะครับ และขอบคุณดีเวฟอร์เมนผลิตภัณฑ์5ดาวผลิตภัณฑ์เนสกาแฟอิชิตันปั๊มสูบน้ำยินดีเทอร์ไบและบริษัทขายยาเพนภาคจำกัด
ลุ้นกันต่อนะครับ ออกสตาร์ทด้วยความมันครับ M150 พลังกำปั้นสถานโลก แม่นวพลเองก็ละเอียดนะครับ เจอมวยเก๋าๆก็ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆครับ เร่งมากก็ไม่ดีครับหัวเทียนอาจจะบอดได้ ดูครับบาลองไซ ดึงไหล่โยกหลบนั่งบนเชือกเส้นที่สองแล้วมีจังหวะงามๆฮุกขวานะครับ
การอุ่นเครื่องของนวพลวันนี้ถือว่ามีความพร้อมนะครับ ดูจาก น้ำหนักหมัดทั้งซ้ายและขวา และนี่เกินครึ่งทางมาแล้ว สภาพร่างกายยังดีอยู่ น็อกไม่น็อกเท่านั้นแหละครับ น็อกหรือไม่น็อก
รูปร่างเขาใหญ่มากครับคุณชัยทัศน์ ต่อยในเวทใหญ่นะครับพอเจอหมัดบวกของเราไปนี่เฉยๆครับขณะที่เราโดนฮุกซ้ายนี่มีอาการสะเทือนเหมือนกันครับคุณชันชัย
ดูแล้วนี่ของเราบวกเต็มๆเมื่อกี้ยังเฉยๆนะฮะเพราะว่าใหญ่ของเราเมื่อกี้เขาบวกมานี่แหมเสียวไส้ครับ ลองดูครับเดินไล่ไปเรื่อยๆครับนวพล หาจังหวะลุยเป็นชุดต่อยสะสมเอาครับ แม้แต่บาลองไซนี่พอหนักเป็นเบาได้ดีนะครับดูครับยังมีกระแทกหมัดหน้าขู่นี่ยิงหมัดมาโอ้โห เฮ้ยโอ้ยเต็มๆครับฮุกซ้าย
คิดว่าวูบไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่
ไม่ลงฮะ
ยังเหนียวอยู่ครับ
ฉายเต็มๆเลยครับปั่นเมื่อสักครู่
เราเป็นแชมป์112นะครับ แต่ว่าปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อย ก็เลยเหนื่อยหน่อยแล้วครับต้องใช้เวลา แต่ว่าถือว่าผลงานดีนะครับ การอุ่นเครื่องคราวนี้
ก็เป็นการทดสอบนวพลไปด้วยครับเจอของหินของหนักของแข็งตัวใหญ่ๆแม่ดูครับ เบาก็จริงแต่ว่ามาบ่อยเหลือเกินครับหมัดของบาลองไซเอาแล้วปักหลักแรกครับ
ยกนี้เขาต่อยได้ดี
นวพล
ปักหลักสู้ด้วยนะครับ บอลไซยกนี้เขาดีขึ้นนะครับ หมดยกที่ ชมผลงานในยกที่ 5นี่นะครับเมื่อสักครู่นั้นเข้าใจว่าศีรษะกระแทกกันนะครับ แล้วก็เป็นยกที่ดีของนวพลและ บาลองไซครับ พี่บุ้งครับคุณ วิบูลย์สุขอนันตธรรมนะครับ ประธานบริหารสรรพสินค้าสุขอนันต์ปาร์คสระบุรีขอบคุณนะครับบริษัทเครื่องดื่ม M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150 บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปลงสีฟันคู่ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผลิตภัณฑ์เอวาและบริษัทมิลลิเมตรจำกัด
ลุ้นกันต่อนะครับยังเดินเกมตลอดครับทางด้านของนวพล วันนี้ค่อนข้างจะแม่นแล้วก็มีจังหวะรุกที่ค่อนข้างจะเฉียบขาดครับพยายามจะเอาใจแฟนชาวจังหวัด สระบุรีครับ เร่งยกสุดท้ายหล่นไม่หล่นครับคุณชัยทัศน์คุณนันทัศน์
ถ้าจะให้ติดตานี่ต้องน็อกครับ
ครับ
จะให้ติดตาต้องน็อกครับ
โดนเยอะครับบาลองไซโดนแล้วเฉยๆครับเดินแล้วเดินบีบเข้าหาครับ
เริ่มมีอาการอ้าปากแล้วนะครับน้ำหนักหมัดของบาลองไซนั้นเบาลงครับแต่เขายืนได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะต่อยแบบ ไม่หนักนักแต่ยืนอยู่ได้
ความเหนียวนี่ต้องยกให้บาลองไซเลยนะครับ เพราะว่ายากที่จะแพ้น็อกใครครับต้องดูครับแล้วพลก็พยายามเร่งเต็มที่ครับแต่ด้วย เขาเป็นมวยตัวใหญ่นะครับ ชก122 ปอนด์นะครับไฟล่าสุดเนี่ย
ครับ แสดงว่าทำน้ำหนักเก่งมากครับรายนี้
ฮะ
ประเภทมวยลูกโป่งนะครับชกได้หลายเวท วันนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับนวพล ประเคนทั้งซ้ายแล้วก็ขวาดูครับแม่ บวกกันนี่เราสะเทือนนะครับประเภท10ล้อเจอมินิบัสครับ
ช่วงจังหวะ
เก่งเล็กเชื่อเก่งใหญ่
ต่อยฮุกซ้ายครับต่างคนต่างต่อย ก็เชื่อเหลือเกินก็ว่า
โอ้โห
คุณสุรชาติ
ใส่เต็มเต็มใส่เต็มเต็มครับ
น่าจะพอใจนะครับสำหรับการอุ่นเครื่อง6ยก
โอ้โหได้ขนาดนี้ต้องชูนิ้ว2โป้งกดไลค์2ทีเลยครับ โอ้โหต่อยมันจริงๆครับนวพล โดนขวาเต็มเต็มเฉยครับบาลองไซ
แม่
คือขยันออกหมัดตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ
โอ้ดูสิครับ
โอ้ย
น่าอยู่แล้วครับ น่าจะอยู่ได้ครับ
ชุดนี้ก็ยังไม่ลง
เอาละครับมีอาการงนเงนครับ
ดูสิครับ
ย้ำๆหน่อยครับย้ำๆหน่อยครับอาจน็อกได้
พาขึ้นไปเที่ยวพระพุทธบาทเลยครับ
<laughs>
จะสอยขึ้นไปพระพุทธบาทหรือเปล่าแม่
เกือบได้ชมวัตถุโบราณครับ
รอดครับรอด
พักชมโฆษณาครับ ท่านผู้ชมครับ เราไปชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับกับการถ่ายทอดสดคู่แรก นวพล ส.รุ่งวิสัยแชมป์ WBC เอเชียรุ่น 112 ปอนด์กับเฮนริก บาลองไซคู่อุ่นเครื่องจากอินโดนีเซียนะครับกำหนด 6 ยก นี่ตอนนี้ศีรษะชนกันนะครับ คลำศีรษะป้อยแล้วหันหลังเลยครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับ อุ่นเครื่อง 6 ยก น่าจะสร้างความพอใจให้กับคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับในฐานะโปรโมเตอร์ผู้ให้การสนับสนุนนวพล ส่วนการตัดสินนั้นจะเป็นอย่างไรเราจะพักอีกครั้งนะครับเดี๋ยวกลับมาตัดสินครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือเลยครับ นี่เลยครับแชมป์ในรุ่นฟลายเวทนะครับแต่วันนี้มาชกถึง 120 เลยทีเดียว Nawaphon Por Chokchai นะครับแชมป์ของ WBC เอเชียเป็นผู้ชนะนะครับ